สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งพี่น้อง อันนี้คือตำป่านะคะพี่น้องโอ้แหงน้ำมันอยู่ข้างล่างพี่น้อง น้ำมันอยู่พี่ ได้ตำป่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ ตำป่าตำป่า อืม ผักจนเต็มถาดพี่น้อง ให้เบิ่งน้ำ มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง แล้วก็มีปิ้งไก่นำ เอาขึ้นมามันหลายอย่างเหลือเกิน แล้วก็มี อันนี้คืออัน ใส่ใส่ยัดไข่พี่น้อง ใส่ยัดใส่ใส่ยัดไข่ เออ แล้วก็มีแคบหมู แคบหมูเล็กนี่ แล้วก็มีส้มเนื้อพี่น้อง ส้มเนื้อ ส้มเนื้อดิบด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ผักกันจองลวก อันนี้ผักอิหยังกวางตุ้งบ่เขาเอิ้นผักดอกอะ แล้วก็มีผักชะอมพี่น้องของเหม็นที่กินดี แล้วก็มีปิ้งไก่ ปิ้งไก่ย่างพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง โอ้เอาแกะอันนี้ก่อน แกะออกจากไม้ก่อน ออกจากไม้ก่อน อึ๊บอืม มันมันมันหลายพี่น้องเดี๋ยวสีขึ้นมาจักหน่อย มันเยอะมากอึบเออเออ มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ชิมแล้วก่อนอืม ครับ เป็นตำป่า ข้าวเหนียวกันหนึ่งพี่น้องเนาะ เต็มกล่องอยู่ สิกินอันข้าวซะก่อนยันมันแสบท้อง กินข้าวกับส้มจักหน่อยซะก่อน อืมก่อนเลย ห้องกล่องไว้ซะก่อน เพราะว่าตำบักหุ่งนี่เผ็ดแห้ง เผ็ดมาก ขนาดซิมซื่อๆยังแสบท้องพี่น้อง อืม ส้มเนื้อพี่น้อง ส้มงัว ไก่ย่าง หลายอย่างหลายจักสิกินหยังก่อน อืมไม่ตังมากินเลย ไม่ไรกิน เดี๋ยวกวนแม่ หัวหอยเป็นหัวน้อยหน่อยพี่น้อง หัวหลอดอยู่ อืมขออย่าใส่มือเลยด้วยพี่น้อง ปลากรอบ อืม กินเบิดไปละแบบไร เยอะมาก อันนี้ก็ใส่ ใส่ยัดไข่ อืม แซ่บพี่น้อง ชะอม ของเหม็นที่กินเดียว อันนี้ผักกันจอง ผักกันจองหรือว่าผักไผ่นะพี่น้อง คนอีสานเอิ้นผักไผ่ คนไทยเอิ้นผักกันจอง อีสานบ้านเราเรียกผักไผ่ อืม คำตาสวด อืม ไก่ย่าง โอ้เผ็ด ส้มเนื้อ อันนี้แคบหมูหน่อย อืม อืม ขอผัก ชะอมพี่น้อง ผักชะอมหรือว่าผักไผ่ โอ้ยหรือว่าผักไผ่โอ้ยเว้าผิด ผักชะอมหรือว่าผักขาพี่น้อง คนไทยเรียกชะอม คนอีสานเอิ้นผักขา ผักขา บางคนเอิ้นผักเว้าม่วนเออของเหม็นที่กินดีเด้เนี่ย อืม ครับ อืมเผ็ด อืม หัวหอยเป็นหัวน้อยๆหนึ่ง นี่คือผักกวางตุ้งเขาเอิ้นผักกวางตุ้งบ่ ผักดอกพี่น้อง จะเอิ้นว่าผักหยังบ่รู้ เอิ้นถูกบ่จักแม่นกวางตุ้งบ่เบิ่ง อื้อหือ ผักชะอมผักขานี่ก็เข้ากันเด้พี่น้อง เป็นของเข้ากัน บ่เผ็ดมาก อืม อันนี้เป็นใส่ ยัดไข่ ไข่เพชร แซ่บ ถาดมันหน่อยพี่น้อง เออ ถาดหน่อยพอ ตำบักหุ่งหลายได้อยู่ข้างใน โอ้เผ็ด สุดๆ อันนี้ตำป่าด้วยจ้ะทุกคน ไก่ย่าง เผ็ด การจองนี่กินกับข้าวปุ้นเข้ากัน กับขนมจีน ข้าวปุ้นเจ้าเลย เข้ากัน หมูยอ หัวหอย หัวเน็ตน้อย แซ่บพี่น้อง ผักดอกเขาเอิ่นหยังผักกวางตุ้งบ่ เผ็ดมาก ขนมจีนก็บ่เป็นเส้นเด้อ โอ้ยอร่อยมากพี่น้อง แซ่บแฮง เผ็ดหลายก็สิเซาแหละ หลายปานนี้กินบ่เบิดดอกพี่น้อง แต่บ่ถิ่มเด้ กินบ่เบิดใส่ตู้เย็นไว้ ไว้มากินใหม่อีก เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะเพื่อนแห้งเดี๋ยวสิไปกินต่อ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย